สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมในทำเลจังหวัดนครปฐมค่ะ อยู่ในย่านเศรษฐกิจนะคะ และก็ใกล้กับสถานศึกษามากมาย อี พี นี้ห้ามพลาดเลยละค่ะ พอยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในโครงการบ้านฟูลเฮ้าส์ค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลไร่ขิงค่ะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เดินทางสะดวกสบาย และยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาค่ะ เทสโก้โลตัส บิ๊กซี ตลาดน้ำดอนหวายค่ะ และยังอยู่ใกล้สถานศึกษานะคะ อย่างโรงเรียนวัดไร่ขิงค่ะ และมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ใกล้กับพุทธมณฑลด้วยนะคะ ภายในบริเวณโครงการค่ะ เขายังมีบรรยากาศที่ร่มรื่น น่าอยู่มากๆ รายล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวค่ะ พร้อมกับระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภที่จะดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกค่ะผ่านทางคีย์การ์ด Access ค่ะ ดูแลคุณดีแบบนี้แล้วนะคะ ภายในตัวห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมนะคะคอนโดมิเนียมห้องนี้ค่ะ ที่อาคาร เอ หนึ่ง ตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ยิ้มก็อยู่ที่ห้องเลขที่ สองสามห้าทับสามสาม ค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นคอนโดนะคะ ห้องชุดค่ะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขกค่ะ และก็มีระเบียงด้วยนะคะ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านในตัวห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน คุณผู้ชมตามยิ้มมาเลยค่ะ เดินเข้ามานะคะภายในตัวห้องค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณผู้ชมจะพบกับบริเวณห้องโถงขนาดกว้างเลยค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะ เขามีการแบ่งสเปซในแต่ละห้องได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ ห้องโถงเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ทำเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นได้แบบสบายๆ และยังสามารถที่จะทำหนึ่งมุมเป็นมุมห้องทำงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ พื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ วางโซฟาโต๊ะกลาง ตู้โชว์ โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะทำงานได้ด้วยค่ะ บริเวณถัดมาค่ะ เรามาอยู่กันที่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนมีพื้นที่ขนาดกว้างพอสมควรเลย วางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต และก็วางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบเซตเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องมุมค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้วิวนะคะของตัวอาคารด้วยค่ะ พร้อมกับนะมีหน้าต่างบานสไลด์ เปิดรับลมชมวิวบรรยากาศบริเวณด้านนอกได้ด้วยค่ะ ลึกเข้ามาภายในบริเวณตัวห้องค่ะ เขามีการแบ่งแยกนะคะ โซนของห้องครัวไว้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ พร้อมกับการ built-in เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวในเรื่องของกลิ่นขณะที่ทำอาหารนะคะ เพราะว่าเขามีหน้าต่างนะคะ สามารถที่จะเปิดระบายอากาศระบายกลิ่นออกไปด้านนอกได้ด้วย ภายในห้องค่ะ มีหนึ่งห้องน้ำ มีการนะแบ่งแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียว และห้องนี้ค่ะก็ยังมีระเบียงด้วยนะคะ ระเบียงด้านหลังค่ะมีพื้นที่ขนาดกว้าง สามารถใช้เป็นมุมสำหรับการซักล้าง หรือจะเพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อย่างเครื่องซักผ้าเอามาวางไว้ตรงระเบียงก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านฟูลเฮ้าส์เพชรเกษม หนึ่งร้อยสามสิบ เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีอ้อมใหญ่ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยสามสิบ ขับต่อไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับไปอีก สี่ร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะคอนโดมิเนียมห้องสวยหลังนี้ค่ะในโครงการบ้านฟูลเฮ้าส์คุณสามารถติดต่อสอบถามนะคะกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ทั้งสองช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะที่พร้อมให้คำแนะนำค่ะและมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยล่ะค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับท่านไหนค่ะที่มีทำเลในดวงใจคุณสามารถที่จะพิมพ์บอกนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะเราจะพาคุณไปรับชมและไปดูกันแน่นอนค่ะแต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้วยิ้มขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ